ความแค้นของคุณอุบลในอดีตวันนี้ถึงคราวจะต้องสะสางวันนี้เราพาทุกคนมาที่เอสพลานาดรัชดาค่ะเพราะว่าวันนี้เรามีนัดกับเมืองไทยรัชดาลัยนะคะในการมาชมละครเวทีเรื่องพิษสวาท
วันนี้
The Musical ค่ะจากละครโทรทัศน์อันโด่งดังสู่การนำมาทำเป็นละครเวทีเรื่องยิ่งใหญ่แห่งปีค่ะมาถึงหน้างานแล้วนะคะก่อนขึ้นไปที่โรงละครเวทีค่ะเขาก็มี display นะคะรวมไปถึงบูธกิจกรรมต่างๆให้ได้ร่วมสนุกกันค่ะแล้วก็สามารถถ่ายรูปได้ด้วยนะคะเอาละค่ะได้เวลาขึ้นโรงละครแล้วนะคะเข้ามาในโรงละครแล้วเราก็จะได้สูจิบัตรแบบนี้มาคนละหนึ่งเล่มค่ะก่อนเข้าไปในโรงละครนะคะเราก็ขอแวะชมจำหน่ายของที่ระลึกจากละครเวทีเรื่องพิษสวาท
ถึง จุด
The Musical นะคะซึ่งดิฉันก็ได้เสื้อยืดมาหนึ่งตัวค่ะคุณค่ะเข้ามาในโรงละครเรียบร้อยแล้วนะคะระหว่างรอละครเวทีเริ่มนะคะเราก็อ่านสูจิบัตรไปพลางๆค่ะในนั้นก็จะบอกรายชื่อนักแสดงเพลงต่างๆนะคะรวมถึงการแสดงก็มีทั้งหมดสององค์เนาะในแต่ละองค์ก็จะมีหลายๆ part กันไปนะคะต้องบอกว่าละครเวทีเรื่องนี้เขา cast นักแสดงมาดีมากๆเลยนะคะดีแบบเล่นดีเล่นถึงตั้งแต่นักแสดงนำไปจนถึงอองซอมเลยคุณขาแล้วพอมันมีฉากมีแสงสีเสียงที่เป๊ะมากๆพอมารวมกับเพลงที่เพราะแบบเพราะจับใจอ่ะบางฉากนี่คือถึงกับกลั้นน้ำตาไม่อยู่เลยนะคุณผู้ชมโดยเฉพาะเสียงของนางเอกของเรานะคะคุณแก้มกุลกรพัฒน์แกเสียงดีมากเสียงมันเปิดเทปอะแล้วแสดงดีแบบสิบ สิบ สิบไปเลยจ้าส่วนฉากไฮไลท์ที่ทุกคนรอคอยนั่นก็คือฉากตัดหัวของคุณอุบลนะคะ
ก็คือ
เซอร์ไพรส์มากค่ะนอกจากนั้นยังมีเซอร์ไพรส์อีกเยอะเลยในละครเวทีเรื่องนี้นะคะขออนุญาตไม่ spoil ไปหาซื้อบัตรมาชมกันเองเด้อเขาเพิ่มรอบการแสดงไปจนถึงยี่สิบสามกรกฎาคมนี้แล้วนะคุณละครเวทีจะอยู่ต่อได้ก็ต่อเมื่อมีคนดูค่ะดังนั้นอย่าลืมซื้อบัตรและไปให้กำลังใจนักแสดงกันเยอะๆนะคะ
บาย